โอ้ย ยายเพ็ญสินับเบิ่งกันนะ ว่างนึงนี่ว่าทายแล้วก็ยังเห็นอีกอันนี้สองดอกเด้อจ้ะ สองแล้ว มันจะทาย ข้างเทิงพุ่มเห็น นี่เด้จ้ะเอาต้นไม้ออกจักหน่อยกัน โอ้ยนั่นก็ดอกใหญ่ อยู่ข้างเทิงนะจ้ะ ดอกใหญ่ๆแล้วก็ มีข้างล่างอีกจ้ะ ลงเด้อข้างล่างนี่ นี่ก็ดอกนี่ดอกนี่ดอกใหญ่ๆนี่ ดอกนี่จ้ะดอกใหญ่แล้วก็ลงไปข้างล่างอีกจ้า ข้างล่างอีกเด้อเออนี่เด้ อุ้ยดอกกำลังอ่อนงามๆเลย มึงสิเบิ่งไปรอบต้นมันเด้อ นี่แหละ ดอกเก่ามันก็อยู่ดอกใหม่มันก็ขึ้น มาทางนี้ก็มีดอกน้อยๆดอกหนึ่ง นี่จ้ะที่ยายเพ็ญเห็น ก็มีอีกสองดอกก็คือสองดอกนี่จ้ะเพื่อนๆกะข้างในคือสิบ่มีดอก นี่คือสิมีเท่านี้เลยเอ้ยนั่นได้ดอกข้างในหน่อยๆคือสิบ่เอาดอกนะได้เห็น ได้เห็นข้างในเพิ่นน่ะ เออเดี๋ยวยายเพ็ญสิเก็บก่อนเด้อจ้ะ เก็บให้เบิ่งเด้อ เอาบ่เนาะดอกนี้เนาะ อุ้ย มันก็ถึงโคนมันดอกเอาไปปลายมันน่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแก่ เออ อาจจะมองขาวๆมันน่ะที่งอกใหม่น่ะ มึงมันสิออกไปให้เฮาบ่ เออ งั้นเอานอกๆมัน ที่แก่ๆน่ะเอาไว้มันเป็นเชื้อ เดี๋ยวมันก็งอกมาอีกนี่ได้ได้ล่ะ ได้แล้วได้แล้วว่าเอาแก่ดอกเอ้ยนี่เด้ ที่มันออกใหม่ๆนี่มันอ่อนๆ เอ้ยได้อีกแล้วจ้ะ ไม้มันเสียบอยู่ข้างใน นี่ เอ้ยนี่ อันนี้มันอ่อนๆอันนี้แก่ๆก็เอาออกบ่เอามัน เบิ่งเลยจ้ะเพื่อนๆซอยหลุนแน่ ว่ามันสิงัดออกได้บ่อันนี้ ใหม่อยู่อันนี้อันนี้ใหม่อยู่ นี่ เอ้ย เบิ่งดอกเก่ามันหลายปีละ เฮ็ดพันปีมั้ง <laughs> นี่เอาแต่ใหม่ๆมัน เอ้ย ลิ้นจือขาว ลิ้นจือขาวก็เอาได้เดี๋ยวสิไปเบิ่งลิ้นจือแดง ว่ามันสิเหลืออีกบ่ ว่าเราสิเก็บ โอ้ย มีหมองเก็บอีกบ่หมองลิ้นจือแดงอ่ะอุ้ยเอ้ย งัดเอากันนะอื้อโอ้ย โอ้ยอย่ามัน เสียบถึงมือไว้ อืม อืมขุดเอาเนาะ อืม เอาหยาก็สิเอา งัดมางัดทีละน้อยทีละน้อย ได้แล้วได้แล้ว เริ่มงัดมาได้เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอารุ่นรุ่นรุ่น ไฮยะไฮยะไฮยะ ไฮยะเพนไฮยะเพนไฮยะเพนอุ๊บ อุ้ย อุ้ยหล่ะไอของเก่านี่มันหล่นใส่ เออ ออกมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ข้างในมันคือจังบ่ใหม่เนาะ ข้างในนี่คือมันเป็นจังสิ คือจับคือมันเป็นจังสิเนาะ เออแต่อันนี้เดี๋ยวสิถามเบิ่ง สิถามเพื่อนๆเบิ่งจ้ะแน่ ใหญ่อีหลี เฮ็ดลิ้นจือยักษ์ เออวางไว้หม้องนี้เดี๋ยวสิงัดอันนี้อีกจ้ะ มีผู้ใดเอาดอก นี่ อันนี้ก็บ่งัด เข้าไปลึกดอกเออ แต่มันก็แข็งเนาะ มันออกมาหม้องใดก็เอามันหม้องนั้น โอ้ย มือมันก็บ่เที่ยงเว้ย เออ มามาลุ่นลุ่นลุ่น อุ้ย ขอในเด้อขอในเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทงเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ขอยาอายุวัฒนะ โอ้ยได้แล้วอุ้ย คือยังมันเป็นยังสิเนาะ มันบ่ค่อยขาวไหมเห็ดลิ้นจี่ขาวคือยังบ่ บ่ขาวเนาะ นี่จังสิเดี๋ยวต้องไปถามเบิ่งเพื่อนๆเลยเด้อนี่เด้อนี่ เห็ดลิ้นจี่ขาวแต่ว่ามันอาจสิ เฒ่าเลยจ้ะ ดอกทั้งๆนั้นยายเพิ่นบ่เอาดอกจ้ะ ฮะทั้งๆน่ะที่เห็นเห็นน่ะ บ่เอาดอกจ้ะ เอาดอกต่ำๆนี่ก็พอขี้ข้าน ปีนไหมแค่นี้ก็พอละ เอาไว้ให้มันเป็น เชื้อ เบิ่งก่อน เอารุ่นยายเพิ่นเลยจ้ะดอกมันใหญ่นี่เบิ่งนี่เป็นหยังนี่ ดอกปักจ้าใหญ่เลยนี่ เอ้ยบ่อยากได้มันดอกความจริงนะ นี่ นี่สิเอาไว้เนาะ เอาไว้บ่ เอานอกๆมันเนาะ นี่เราเอาบันนี้มันนี่ เอาแต่นอกๆมัน อันใหญ่ๆก็ให้มันติดเอาไว้เออ เอาหมองที่มันงอกไม่อ่อนๆนี่พ่อ อุ้ยอุ้ย อี อีว่าซั่น <laughs> อุ้ยอุ้ย อืม เอ้มีอีกดอกหนึ่งดอกอ่อนๆข้างเทิงบ่เอามันดอกเอาแค่นี้ก็พอนี่โอ้ยมันเบิ่งบ่งามเว้ย นี่มันเป็นมันบ่งามแหม บ่งามบ่งามปานใดเว้ย เออใส่เบิ่งกันนะ บ่งามเว้ยบ่เอามันดอก บ่เอามันดอกเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาไว้ข้างเทิง โยนเอาไว้ข้างเทิง มันสิเป็นเชื้อพุ่นน่ะ เอาไว้เทิงต้นไม้พุ่นน่ะ